สวัสดีครับ Catch You Up ครับ วันนี้ผมโมงนะครับ ก็จะพามาที่ร้านของพี่โหนงเอ่อเป็นร้านสนุกนึกนะครับ เป็นร้านยอดฮิต วันนี้เอ่อเป็นวันครบรอบ สิบห้า ปีนะฮะของร้านสนุกนึก โอ้ตำนานนี่ยาวนานมาก วันนี้มีธีมเป็นเอ่อ movie party นะครับ ก็ให้ทุกคนแต่งตัวเหมือนหนังเหมือนอะไรอย่างเงี้ยฮะ สังเกตได้จากทางเข้างานก็จะมีนะครับ นี่นะฮะ มาริลีนมอนโรนะครับ ดูนะครับโอ้ยตุ๊กตาอลังการมากนะครับ ดูนี่นะครับเอลวิสเอลวิสนะครับเอลวิสเพรสลีย์นะฮะ อ๋อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหุ่นนะครับ เอ๊ะ โอ้ดู โอ้ใช้ได้เลยฮะ เฮ้ยเจ้าโอ้ยโอ้
โอ้โจ โอ้ยมง
พี่เอนี่เองสวัสดีครับนี่พี่เอ
สวัสดีครับโอ้
วี เอฟเอ็ม ครับ
นี่คือรายการ
เป็น
Catch You Up นะครับ
Catch You Up ครับโอเคครับ
วันนี้เราพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ไม่เคยได้มาสัมผัส หรือว่ามาสัมผัสอยู่แล้ว แต่วันนี้ไม่มีโอกาสมาสดๆ กันที่นี่ Catch You Up พามาบุกงาน สิบห้า ปีสนุกนึก บรรยากาศข้างในจะเป็นไงกันบ้าง มีอะไรพิเศษกว่า โอ้หลาย ๆ ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ วันนี้ธีมธีมเป็น
ทีมงานนะครับออทีมของงานนี่จะเป็นลักษณะของใครชอบดูหนังนะครับ ใครชอบดูหนัง ดาราที่คุณคุ้นเคยนักแสดงที่คุณคุ้นเคย
ครับ ครับ
เจอในงานเต็มที่
Reggae bop, reggae bop. Óyeme, mamá. Tú te vas a echar un poquito de limón a ver, mamá. Tudo certeza, tudo beleza. Uma baiana com limão na cabeça. Uma marreza, por sua princesa. Que não Ha puesto su limón en la cabeza, Teresa, o naturaleza, que no le ha puesto su limón en la cabeza. ¿Quién es esa? Senta a la mesa. Fallo te ponerse un limón en la cabeza.
ผมเจอพี่โหน่งว่างอยู่พอดีปกติแกไม่ค่อยว่างนะครับพี่โหน่งสวัสดีครับ
ครับโอ้เป็นไงฮะ
เออชอบมากเลยพี่โหน่งตอนแรกผมนึกว่าพี่กบแท็กซี่
อ๋อ <laughs>
เออวันนี้เราอยู่กับพี่โหน่งสนุกนึกซึ่งปกติพี่โหน่งจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง
ว่างฮะว่างว่างว่างตลอดนะ
ว่างใช่ไหมแต่วันนี้วันนี้ให้พิเศษเลยใช่ไหม
ครับครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่
Catch you up ใช่ไหม
ถูกต้องครับเอ่อสิบห้าปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างกับร้านนี้
เอ่อสนุกฮะมีเพื่อนๆมาให้กำลังใจกันตลอด
ครับ
สิบห้าปี มีความรู้สึกว่าเหมือนจะเพิ่งเริ่มใหม่ฮะ
เหมือนเพิ่งโตเพิ่งเกิดใหม่หรือว่าเพิ่งก้าวเดิน
เพิ่งเริ่มใหม่ เพิ่งเริ่มเหมือนจะเริ่มอะฮะจริงๆบางคนคิดอาจว่ามันนานจริงๆแล้วผมว่ามันมันเพิ่งเริ่มเรายังมีอะไรทำอีกเยอะครับ Movie Fancy Party Night คืนนี้ก็มีหลายๆคนที่เขาแต่งมาแล้วก็สนุกดี
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับให้เวลาพี่โหน่งไปจัดการเคลียร์งานข้างในอีกเยอะ
ตามสบายครับ
ขอบคุณครับ
เร็วฮะเลยฮะขอแจกของรางวัลกันเลยดีกว่าในช่วงนี้นะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยฮะอ่ะใครที่คิดว่าตัวเองอ่ะเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญบนเวทีเลยฮะ
ใช้ได้ครับใช้ได้เลย
รับเสื้อจากนิตยสารแชร์ไปก่อนเลยนะครับคนละหนึ่งตัวนะฮะสำหรับคนที่ขึ้นมาอยู่บนเวทีนะครับ
แสงจันทร์ แสงตะวัน
เด้อเจ้า จากละครเรื่องน้อยไหมเจ้า
อ๋อ เขาเสียงปรบมือ พี่ไหนนะ อ๋อ Air Force One นะครับอ่าขอเสียงกับหมายเลขห้าด้วยนะครับ แรมโบ้ถูกครับคุณพี่แล้วโดนยิงเลย แรมโบ้ มาจากภาพยนตร์เรื่อง
เจ็ดประจันบานครับ
เจ็ดประจันบานนะฮะอ่าใครชื่นใครชอบหมายเลขหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย หมายเลขหนึ่ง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 อายุขอเสียงหน่อย เราให้เวลา ยี่สิบห้า วินาที ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณจอมด้วยแล้วกันครับ
นะครับโอ้โห ครับ
จากทางร้านสนุกด้วยนะครับ
โอ้โห นะครับถ่ายรูป
สองตัวนะครับ
อันนี้ voucher นะครับมูลค่า สามพัน บาทนะครับรายการเพลงกระแดงนะครับ
นะฮะแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีแจกสวยๆนะครับจากทางร้านสนุกนึกนะครับและ ตุ๊กตารักยงนั่นเองนะครับ เอาละ อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมายเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
เก้าเลยครับผมโอ้โห
สุดยอดไปเลยเพี่ยเพราะว่าอย่างนั้นนะฮะ
Reggae bam, reggae bam. Óyeme, mamá, tú te vas a echar un poquito de limón a la mamá. Tudo certeza, tudo beleza. Uma baiana com limão na cabeça. Uma reza por sua princesa, que não la puesto su limón en la cabeza. Pereza, por natureza, que no la puesto su limón en la cabeza. ¿A quién es esa? Senta a la mesa. Fallo ponerse un limón en la cabeza. Un limón en la cabeza. Un limón en la cabeza.
แนะนำหน่อยพี่
แนะนำหนังสือหรือแนะนำ
แนะนำหนังสือตัวเองก่อนเลย
อ๋อนึกว่า หนังสือแชร์แมกกาซีนนะครับ ร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆเพื่อธุรกิจนะฮะเราจะทำเพื่อสังคมด้วยนะครับ ไม่ใช่ธุรกิจอย่างเดียว
ครับ
ไปชมกันได้ครับในหนังสือเลยวันนี้ก็นำมาแจกด้วย
ตอนนี้แชร์แมกกาซีนนี่มีออกมาแล้วกี่เล่มครับ
สามเล่มครับเป็นอันนี้เป็นเล่มที่สามนะฮะ
พูดถึงสนุกนึก สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่คุ้นเคย
ผมน่าจะก่อน สิบห้า ปีมั้งสำหรับโหน่งสนุกนึก
ครับ
มันมันยาวนานกว่านี้นะฮะ น่าจะมีสักสามสิบกว่าปี
ครับผม
โอเคครับ
เห็นบอกว่าเป็นหนังสือแชร์แมกกาซีนเพื่อสังคมนะครับวันนี้ผมยืมสองร้อยพี่
ได้เลย ผมเมียเมียไม่ได้ให้มา
เดี๋ยวผมไปขอที่โต๊ะเลยขอบคุณมากขอบคุณพี่โหน่งนะครับขอบคุณพี่ก๊อฟครับ
เล่นเกมนะคะต้องร่วมกิจกรรมกับเรานะคะคือมีเกมให้เล่นนะคะเป็นโบว์ลิ่งนะคะก็คือถ้า strike สามครั้งก็จะได้กระเป๋าตัวนี้เลย นะคะแล้วก็เหลือเก็บ spare นะคะห้าครั้งติดต่อกันก็จะได้กระเป๋าใบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ
ครับผมการสนใจเชิญได้เลยครับได้กระเป๋ากลับบ้านเดี๋ยววันนี้ผมขอฟรีก่อน ผมนี่คือ พี่อ้อนะครับจาก True นะครับผม
ใช่ค่ะชื่ออ้อนะคะอยู่ True ในเขตภาคเหนือเจ็ดจังหวัดภาคเหนือค่ะ
เจ็ดจังหวัดภาคเหนือเลยนะครับ
ใช่ค่ะดูเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
อ้าวนิดนึงครับส่วนใครที่เป็นสมาชิกของ True Vision ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
True Vision นะครับมีอะไรพิเศษเดี๋ยวถามพี่อ้อเลยครับ
วันนี้นะคะลูกค้าสนุกนึกทุกท่านเนี่ยถ้าใครสนใจเอ่อ True Vision เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Gold Silver หรือว่า Platinum เนี่ยติดตั้งฟรีแล้วก็ดูฟรีค่ะพิเศษเฉพาะลูกค้าที่มาเที่ยวที่นี่วันนี้ค่ะ
คืนนี้คืนเดียวใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวที่บ้านผมติด Silver อยู่เปลี่ยนได้ไหมพี่
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนเป็นโกได้ฟรีเลยใช่ไหมคืนนี้
เอาพิเศษให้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 
ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับสนใจติดตั้งทรูนะครับโทรหาพี่อ้อได้หรือว่าเบอร์ของทีมงานโอ้ยมีเยอะแยะมากมายป้ายนี้มีไหมเนี่ยไม่มีเดี๋ยวถามหลังไมค์ได้ครับมีครับส่วนเดี๋ยวผมชวนน้องเขาไปดูบอลก่อน เดี๋ยวผมถามคุณเต้นิดนึงไหนๆเราก็เป็นโอ้โหแฟนคลับของที่นี่มายาวนานนะครับบรรยายความรู้สึกหน่อยเกี่ยวกับร้านนี้ครบรอบ สิบห้า ปีแล้ว
ก็ ตั้งแต่เปิด จนถึง สิบห้า ปี ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอะครับ ตลอด
อ๋อคือโดนกักอยู่บ้านหรือว่าอยู่นี่ตลอด
นี่ตลอดสิเอ๊ยยังไง
พูดถึงสนุกนึกก็เป็นที่ อยู่คู่พิษณุโลกเรามาตั้ง สิบห้า ปีนะครับ ใครๆก็ต้องรู้จักนะฮะมาพิษมาพิษณุโลกก็ต้อง แวะเวียนมาที่สนุกนึกครับ
แต่ละคนเดี๋ยวให้พูดถึงร้านสนุกนึกหน่อยครบรอบ สิบห้า ปีแล้ว
ค่ะก็ ยินดีด้วยนะคะกับสนุกนึกครบ ครบรอบ สิบห้า ปีค่ะก็เที่ยวตั้งแต่เด็กยันสาวจนตอนนี้จะแก่แล้วค่ะ
ตอนเป็นเด็ก <laughs> ตอนเป็นเด็กเที่ยวแล้วแสดงว่าหนีที่บ้านออกมา
ก็ดีใจด้วยนะครับผมก็เป็นคนต่างจังหวัดแต่ก็มาเที่ยวที่นี่ก็บรรยากาศดีมากครับรู้สึกอบอุ่นดีเป็นกันเองดี
ประมาณว่าถ้าไม่รู้จะไปไหนก็มาสนุกนึกคิดถึง
มามาแล้วรู้สึกยังไงครับ
แบบสนุกสบายใจ
เคยแบบว่ามาคนเดียวปุ๊บแล้วมาเจอเพื่อนไหม
มาค่ะเคยเจอ
ประจำเลยใช่ไหมเออขอบคุณมากครับทั้งสามท่านครับ Air Force One นะครับ น้องแคทยาอิงลิชนะครับชอบมากเลยผลงาน แคท
Cat Woman ค่ะ
จากภาพยนตร์เรื่อง
เรื่องแบทแมนค่ะ
อ้าวเดี๋ยวถามหน่อยครับความรู้สึก สิบห้า ปีกับร้านนี้สนุกนึก
ก็ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็มีความสุขค่ะเรื่องต่างๆเอาทิ้งไว้ที่บ้านค่ะแต่เรื่องสำราญต้องที่นี่สนุกนึกค่ะ
สนุกนึกในความคิดคืออะไร
สนุกนึกก็นึกสนุกอะค่ะนึกสนุกก็มาที่นี่เลยค่ะ
ถูกต้องครับนึกสนุกก็มาสนุกนึกตามมา
ข้างในข้างในนี่
อ๋อ รุ่นใหญ่ข้างในดีกว่าผมจะเจาะเข้าไป ใกล้ๆก่อนดีกว่า อันอันนี้คือศาลพระภูมิของสนุกนึกนะครับสนุกนึกคืออะไร
คือความสนุกที่ทุกคนมารวมกันที่นี่ไม่ต้องคิดมาก
ถามพี่ๆก่อนว่าสนุกนึกในความคิดของพี่ๆคืออะไร
เอ้แฟนแฟนพันธุ์แท้
อ่าแฟน
พันธุ์แท้
อ้าว
หนึ่งเก้าเก้าหกคือเราต้องนึกสนุกก่อนเราถึงจะสนุกนึกแต่เราไม่นึกสนุกเราก็ไม่ต้องมาสนุกนึก
ต้องมาอยู่ที่นี่ที่สนุกนึกเท่านั้น
ใช่
สนุกโอลี่
มาแล้วเจอเพื่อนไหม
เจอ
มาคนเดียวเจอไหม
เจอ
มาคนเดียวเจอเด็กปะ
ไม่เจอ
ไม่อยากหนุกก็มาดิ อยากหนุกก็มาไม่อยากหนุกก็อยู่บ้าน
ขอบคุณครับ นึกสนุกอยากสนุกมาสนุกนึก อีกหนึ่งรอบยังไม่จบ พร้อมๆกันนะ ไฟบัสโอเล่ครับ แน่มาครบแก๊ง ตอนนี้เราอยู่กับนักกล้ามที่ว่ามีหน้าตาดีที่สุดในพิษณุโลกครับซุ่มเล่นแต่กล้ามอย่างเดียว น้องเต้ยสวัสดีครับ สนุกนึกคืออะไร
สนุกนึกคือที่ของเราที่แบบว่ามาแล้วก็มาอ้วกตลอดเวลาแล้ว
สนุกนึกสนุกนึกคือนั่งเล่น เดี๋ยวถ้าผมถามฝั่งโน้นสนุกนึกคือล้านลาแน่เลยสนุกนึกคืออะไร
เพื่อนเยอะดีครับผมชอบผมชอบ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใจดีไปที่ร้านนั่งเล่นใช่ไหมครับ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามสี่สี่ครับสำรองโต๊ะได้
สนุกนึกคือที่ที่อยู่ตรงข้ามบ้านผมพี่
สนุกมากครับ
ผมถามหน่อยว่าเคยขับรถมาสนุกนึกไหม
เคยขับกลับรถนะครับเคยครับแต่ว่าขับรถไม่เคย
บ้านก็อยู่ตรงข้ามนี้เลยครับ ตอนนี้ผมจะพาไปรู้จักรุ่นใหญ่เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของหนังสือนะครับพิโลมาร์เก็ตนะครับแล้วก็หนังสือหลายเล่มที่เขาทำออกมา สอง สาม เล่ม สี่ เล่มผมบอกดีกว่าคุณรู้จักกันอยู่แล้วพี่จิ๋วนะครับ สวัสดีครับพี่จิ๋ว พี่จิ๋วครับสนุกนึกคืออะไร
สนุกนึกคืออะไร
สนุกนึกคืออะไรในความคิดของพี่จิ๋ว
คือ ร้านร้านเหล้าที่มีคนมาสนุกกันมากที่สุดเออ
แล้วคนนี้ใครครับ
สามี
โอเค รู้แล้วครับว่าพี่จิ๋วเข้ามาใครเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่าคุยกับสาวๆบ้างดีกว่าครับไป เอ่อ มาเที่ยวสนุกนึกบ่อยไหม
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆครับสนุกนึกคืออะไร
สนุกไม่รู้
สนุกนึกคืออะไรครับ
ไม่รู้ดิ
สนุกนึกคืออะไรไม่รู้เลยเหรอ
นึกเมื่อไหร่ก็สนุกค่ะ
นึกเมื่อไหร่ก็สนุกครับจากเจมแหม่ม
อ๋อพี่นี่
สนุกนึกคืออะไร
นึกสนุกต้องสนุกนึก
นึกสนุกก็สนุกนึกวันนี้มาใครครับ
มากับพี่เบียร์ค่ะแล้วก็มากับพี่ต้นแฟน
อ๋อแฟนที่บอกว่าแต่งงานนะนะ
คือสิ่งที่เราคิดว่าสนุกก็คือมาที่นี่คือสนุกแล้วค่ะ
มาที่สนุกแน่นอน
โอเค
เราจะคุยกับผู้ชายไม่อยากคุยกับผู้ชายเลยอันนี้หนึ่ง สนุกสนุกนึกคืออะไร
สนุกนึกเพราะเรานึกสนุกนี่ วีเลิฟสนุก
สนุกนึกคืออะไร
สนุกนึกคือครอบครัวค่ะ
ครอบครัวมองกล้องหน่อย
สนุกนึกคือครอบครัว เออเป็นครอบครัวที่มาเจอเพื่อนมาเจอ พวกพี่พวกน้องกันรู้สึกว่ามา ร้านนี้แล้วรู้สึก happy ค่ะ
แล้วมาเจอแฟนปะ
อะไรนะคะ
มาแล้วเจอแฟนปะ
อันนี้ขอตบหลังไมค์ได้ป่ะ
เอ่อขอถามหน่อยครับว่าสนุกนึกคืออะไร
ก็
ในความคิด
ก็ถ้านึกสนุกก็มาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะมาค่ะพี่
นึกสนุกก็มาสนุกนึกใช่ไหม
ใช่
สนุกนึกชื่อบอกแล้วว่าสนุกสนานเฮฮามากๆไอ้ยะเงี้ย สนุกนึกคือที่รวมผู้ชายหล่อๆ
นึกครับสนุกนึกครับก็สนุกอยู่เรื่อยๆครับอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะห่างหายไปนานแค่ไหนก็ยังสนุกดี เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เขาเป็นรุ่นใหญ่ขาประจำ
สนุกครับ สนุกอย่างเดียวมาไม่ไม่คิดอะไรก็สนุกอย่างเดียว
ปกติหนีเมียมาบ่อยปะ
ก็หนีมาประจำครับ
แล้ววันนี้มาปะ
วันนี้ก็
หนี
หนีมาหนีมามาคนเดียว
เออเดี๋ยววันนี้พี่นอนบ้านด้วยนะ
อ่าได้ครับ
หนีมาเหมือนกัน
อ่า
สุขสันต์วันเกิดครับสนุกนึกเขาให้ทำบัตรแต่เจ็ดขวบแล้วนะพี่
Happy Birthday ค่ะ สิบห้า ขวบแล้ว
นั่นคือเรื่องราวของสนุกนึกครบรอบ สิบห้า ปีนะครับ เราพาไปพบกับบทสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็บรรยากาศภายในร้านเป็นที่เรียบร้อย ปีนี้ใครพลาดไปนะครับ ปีหน้าเราเจอกันใหม่ที่สนุกนึกนะครับ มาที่นี่แน่นอนครับ ถ้าคุณนึกสนุกต้องมาสนุกนึกครับ
พี่เอไม่อยู่แล้ว อ่า เสียง ตราตึมไตรไปไตรไปคะแนน
Happy Birthday สนุกนึกนะครับ นี่ก็ สิบห้า ปีแล้วขอให้อยู่คู่พิษณุโลกไปนานๆนะครับ อย่างน้อยๆก็มีกลุ่มพวกผมนี่แหละครับ ที่ยังอยู่คู่กับสนุกนึกตลอดไป ขอบคุณมากครับ
Catch you up.